สวัสดียามกลางคืนครับแม่ บางบ้านเนี่ยก็เริ่มจุดพลุประทัดฉลองกันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะจัดเต็มนะครับทุกบ้านนะครับจะมีการจุดพลุประทัดตอนเที่ยงคืนนะครับเพื่อเฉลิมฉลอง บางบ้านวันนี้ก็ซ้อมคอกันนะครับนะพรุ่งนี้จัดจริงนะครับ โอเคหนึ่งศูนย์เก้าอัลสตอมครับ คนก็ยังเดินทางเยอะอยู่นะครับตอนนี้ หมายเลขอะไรครับ สี่หนึ่งศูนย์สอง
โปรดรับที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวน
โอ้โห
โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้อง
คนยังแน่นอยู่เลยนะครับนะ โห แน่นตั้งแต่ต้นทางเลยครับ
ขบวนเข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยววิ่งขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า
ขอบคุณไอ้ลุงที่อยู่บางมูน่านะครับที่มันไม่ขึ้นขบวนนี้ทำให้ผมได้มาถ่ายขบวนนี้นะครับ
นำสิ่งของ ที่นั่ง
อ่า
ที่ได้ที่นั่ง
โอ้โห
โดยสารให้
คนยืนเยอะมากเลยนะครับตั๋วนั่งนี่เต็มตลอด
ท่านโดยสารที่มี
นะครับช่วงเทศกาลแบบนี้
หนึ่งศูนย์เก้า
นะครับตั๋วจะเต็มตลอดอ่า
ของ ท่านขึ้นจากหาที่นั่งในขบวนรถให้เรียบร้อย
โหถ้าตั๋วนั่งเต็มอ่ะตั๋วยืนเท่านั้นคือคำตอบ
เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารและโดยสาร
นะครับต้องตั๋วยืนเท่านั้นคือคำตอบนะครับ
และ ต่อขบวนรถ
อ่า
ทางเป็นอันตรายได้
โอเควันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบนะครับ
ขบวนรถเร็วเที่ยววิ่งขบวนที่
พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดวันสิ้นปี เดี๋ยวพอเวลาเที่ยงคืนปั๊บจะมีการจุดพลุประทัดฉลองกันนะครับนะ
สี่ ที่สถานีบางนาสถานี
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะทำคลิปพิเศษให้ นะครับนะ อาจจะรวบรวมรถไฟตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนเลยนะครับเดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนแล้วกันนะครับนะอาจจะเป็นสิบกว่าคลิปนะครับรวมในคลิปเดียว
ต่อ
อ่า
ไฟแห่งประเทศ
เดี๋ยวเราดูกันนะครับขอไปคิดดูก่อนนะครับนะพรุ่งนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่า อาจจะลงรถไฟทีละคลิปแหละแต่ว่าขบวนไหนที่จะโดนเป็นขบวนสุดท้ายของวันที่สามสิบเอ็ดอ่า อาจจะลงทีละคลิปก็ได้นะครับอาจจะแบ่งว่า อี พี หนึ่ง สองอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะรวมรถไฟเช้าถึงเที่ยงพอนะครับไม่ถึงกลางคืนอ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูกันได้เลยนะครับคลิปสุดพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อ่า จัดหนักเพื่อท่านผู้ชมพรุ่งนี้โดยเฉพาะเลย ถ้าใครอยากดูนะครับอยากให้รวบรวมรถไฟตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงคอมเมนต์มาบอกด้านล่างครับในคลิปนี้ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปสุดท้ายด้วยอ่า ของปีนี้นะครับ โอเคคนเยอะมาก